สวัสดีค่ะ สวัสดีกับทุกคนนะคะ มาเจอกับคุณนกนะคะ ที่หน้าเพจคุณนกเสกสร้างความสุขด้วยกฎจักรวาล เดี๋ยวขออนุญาตใส่ small talk นิดนึง อายุยืนหมื่นหมื่นหมื่นปี ขอให้สิ่งดีๆจงเข้ามาให้เรามากมาย ขอให้สมหวังดัง ความมาให้ได้ปีใหญ่เป็นปีของเรา จะทำอะไร วันนี้นะคะ อยู่นอกสถานที่ขออนุญาตใช้ small talk เฮงเฮงรวยรวยตลอดปีตลอดไป พี่ทิพย์สวัสดีค่ะอุ๊ย <laughs> พี่ทิพย์สบายดีไหม อยู่ฟิตเนสนะคะ ช่วงนี้โควิด <laughs> กักตัวอยู่ที่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ บ้านแล้วก็ฟิตเนส บ้านแล้วก็ฟิตเนสแค่นั้นเอง พี่ทิพย์สบายดีคิดถึงนะ การทุกอย่างขอให้ไปได้สวย วันนี้มาสั้นได้ยินเสียงนกไหม เดี๋ยวขอเช็คสัญญาณก่อน อ้าลาลาลาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณนกขอเช็คสัญญาณก่อน วันนี้มาสั้นไหมคะ อ่ะมาละ วันนี้คุณนกมาสั้นนะคะ มาสั้นมาสั้น โอเคนะคะ วันนี้ day ที่แปดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเดินก่อน วันนี้ day ที่แปดกับการนะคะทำโปรแกรมพิเศษไปกับครูสิตานะคะ เทคนิคสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์นะคะ กับแม่ครูสิตานั่นเอง วันนี้นกมีโอกาสนะคะ ได้มาฟิตเนสก็เลยอยากจะมามาแบ่งปันว่าเฮ้ยตั้งแต่นกนะคะ ออกกำลังกายมาเนี่ยนะคะ ขายเกี่ยวกับพวกกาแฟนะคะ แล้วก็เมท็อกอาหารเสริมเนี่ยขายดีมากนะคะ มากๆเลย และนกก็มีผลลัพธ์กับตัวเองชัดเจนมาก สบายดีค่ะน้องนก สบายดีค่ะ ขอบคุณค่ะ คิดถึงพี่ทิพย์เหมือนเดิมนะคะ คือการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยคุณนกอยากจะบอกว่า บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องว่าเฮ้ยต้องขายอย่างเดียว เราขายผลลัพธ์เรา มันก็ขายได้อะเออนะ แล้วนกก็ปั้นร่องสิบเอ็ดใช่ไหมเนี่ยนกก็มีร่องสิบเอ็ดนะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วนกก็รู้สึกว่ารักตัวเองมากขึ้นนะคะ รู้สึกว่าเฮ้ยเราสุเราหุ่นดีค่ะ แล้วเราก็สวยขึ้นมีสุขภาพที่ดีขึ้น นี่แหละคือผลลัพธ์ แล้วคุณนกก็ดึงดูดนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาเยอะมากๆเลยนะ ดึงดูดเงิน ดึงดูดยอดขาย ดึงดูดการงานที่ดี ดึงดูดผู้คนมาสนับสนุนนะเยอะมากๆเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาสนับสนุนนกเยอะมากเลย คือเรามีความเชื่อด้านดีอะค่ะ และนกก็ได้สิ่งดีๆกลับมาเยอะมากนะคะ การออกหน้ากล้องของนกนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเยอะ และเงินทองก็ไหลเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้คุณนกก็ได้ทำโปรแกรมพิเศษ ไปกับครูสิตานะคะ Day ที่แปดแล้วนะคะ การที่เราจะสร้างความโชคดีบนโลกออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากแต่เราก็ต้องทำมันต่อเนื่องไม่ว่าเราจะเจอปัญหาและอุปสรรคอะไรเราก็ต้องอดทนนะคะเช่นบางคนเฮ้ย เออเจอปัญหาและอุปสรรคแล้วแบบหยุดทำไปเลยอะไรเงี้ยบอกเลยว่านกอยู่บนโลกออนไลน์มาเกือบสามปีนะคะสามปีนะคะเออนะแล้วนกก็รู้สึกว่าเฮ้ย ครูสิตาเคยบอกว่านับจากวันที่เราตัดสินใจจริงๆอ่ะคุณนกเพิ่งตัดสินใจลาออกจากงานได้ยังไม่ถึงปีนะคะแล้วคุณนกก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจอปัญหาแค่เนี้ยเจออุปสรรคแค่เนี้ยมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกค่ะมันกระจอกมากๆนะคะมันกระจอกมากๆเลยอันนี้มาออกกำลังกายนะชุดฟิตเนส <laughs> เมื่อเช้ามีภารกิจนะคะ ก็เลยมาไลฟ์ช่วงช่วงเย็นเนาะ สวัสดีทุกคนด้วยสวัสดีช่อง YouTube ด้วยนะคะแล้วคุณนกก็ทำตัวเองเหมือนกับเป็นแบรนด์อะทำตัวเองแบบเป็นเจ้าของแบรนด์เข้าใจไหมคะคุณนกก็ออกมารีวิวสินค้าเยอะมากนะคะโพสสินค้าด้วยใจทำด้วยจับทำด้วยหัวใจนี่แหละรู้สึกว่าฉันคือเจ้าของแบรนด์ทำมันสม่ำเสมอค่ะและก็ไม่ได้ไม่ได้ไป worry ว่าเฮ้ยวันนี้ขายได้ วันนี้ขายไม่ได้ไม่ได้ worry แบบนั้นเรารู้สึกว่าเฮ้ยเรา happy อ่ะเรา เรารู้สึกไปแล้วค่ะว่าเราขายดีทุกอย่างเราคือ ambassador ของแบรนด์เราคือเจ้าของแบรนด์อะเรารู้สึกแบบนั้นจริงๆค่ะแล้วทุกครั้งการออกหน้ากล้องมันก็เลยแบบไม่ต้องกังวลอะไรอะก็สบายๆออกมาให้ออกเป็นตัวของตัวเราค่ะเป็นตัวตนของตัวเรานี่แหละเนี่ยค่ะไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องแบบรอพร้อมเฮ้ยต้องรอกล้องใหญ่ต้องรอสวยไฟแสงพร้อมไม่จำเป็นก็ได้ค่ะบางทีนะคะทำในทำในตอนที่ไม่พร้อมนี่แหละดีที่สุดนะคะเมื่อเราเจอปัญหาและอุปสรรคมันก็คือบทเรียนนั่นเองค่ะแล้วก็เอามาแก้ไขมามาพัฒนาตัวเองต่อเออนะคะคุณนกก็จะคิดมันแบบนี้ ใช่ไหมพี่ทิพย์นะคะ แล้วนกก็ยืนหยัดในการทำค่ะยืนระยะให้กับความสำเร็จของตัวเองไม่มีคนระดับโลกคนไหนหรอกนะคะที่เขาไม่ยืนระยะความสำเร็จของตัวเองค่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำมาอาทิตย์หนึ่ง เออทำมาเดือนหนึ่งขายไม่ได้ยกเลิกแล้วก็เปลี่ยนแบรนด์นี่ก็ไม่ใช่นะคะฉะนั้นเราต้องให้เวลากับเขาบ้างเราก็ต้องแบบว่าทำมันทีๆทำมันสม่ำเสมอออกหน้ากล้องด้วยความสุข นะคะ ออกหน้ากล้องด้วยความสุขบอกเลยว่าตั้งแต่นะคะนกออกกำลังกายมานะคะคุณนกขายอาหารเสริมดีมากนะคะขายอาหารเสริมขายพวกผลิตภัณฑ์ควบคุมน้ำหนักลดน้ำหนักดีนะคะกาแฟชานมโกโก้เนี่ยขายดีมากๆเลย นกก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยฉันขายดีอยู่แล้วนะคะไม่ได้แบบกังวลอะไรเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้มันง่าย หนึ่งเลยนะคะคุณนกมีความเชื่อด้านดีกับตัวเองว่าฉันคือคนขายดีฉันคือซูเปอร์สตาร์ออนไลน์ฉันคือดารามันมันรู้สึกแบบนั้นจริงๆให้ให้เรารู้สึกว่าเราคือซูเปอร์สตาร์ออนไลน์เราคือเจ้าของแบรนด์เราคือ ambassador เราจะไม่เราจะไม่ worry กับยอดขายเลยรู้อยู่แล้วว่ามันขายได้วันนี้ขายไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จักรวาลเบิ้ลให้ฉันทบต้นทบดอกวันนี้เงินไม่เข้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เงินเข้าทบต้นทบดอกไม่เคยคิดว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มันยังไม่ได้ไม่สำเร็จไม่ใช่ไม่คาดหวังไม่รอคอยค่ะแต่ให้สบายสบายเบา ให้เราปล่อยปล่อยวางแบบ เชื่อใจในจักรวาลอะว่าเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นสบายๆโอเคไหมคะฉะนั้นโปรแกรม Day แปด นี้นะคะไม่มีคนสำเร็จระดับโลกคนไหนที่เขานะคะไม่เจอปัญหาและอุปสรรคหรอกมันอยู่ที่ว่าใครนะคะจะเอาปัญหาและอุปสรรคนั้นมาเป็นครูและลุกขึ้นให้เร็วค่ะและคราวหน้าจะไม่ผิดหวังอีกจะไม่ล้มเลิกจะไม่กลับไปทำอีกมันคือบทเรียนที่ราคาแพงที่ดีที่สุดที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จได้นะคะขอบคุณทุกคนมากวันนี้คุณนกมาสั้นจริงๆนะคะบอกไว้ก่อนว่าคุณนกนะคะเปลี่ยนชีวิตจากการที่ ลุกขึ้นมาออกกำลังกายนะคะลุกขึ้นมาตั้งเป้าหมายใหม่ให้กับตัวเองรักตัวเองมากขึ้นมีชีวิตที่ดีมากนะคะชีวิตคุณนกเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนไปเร็วมากแล้วตั้งแต่แบบ ออกกำลังกายตั้งแต่กินอาหารเสริมดีๆมีความสุขนะคะคิดดีคิดบวกหาหาอาหารดีๆให้กับสมองตัวเองนะคะคุณนกจะอ่านหนังสือคนระดับโลกนะคะนั่งสมาธิฟังครูสิตาฟังเพลงดีๆโปรแกรมกับตัวเองดีๆด้านดีมันก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> มาหน้าสดมากเลยนะคะ ก็ ทุกครั้งนะคะที่ออกหน้ากล้องให้เรารู้สึกไปเลยว่าเราคือซูเปอร์สตาร์ออนไลน์โอเคไหมออกหน้ากล้องทีๆบ่อยๆค่ะอืมบางทีคุณเห็นครูสิตาไลฟ์สดไหมครูสิตาไลฟ์สดนี่แบบออกด้วยความสนุกสนุกสนานมากแล้วก็สุขสุขทุกครั้งที่ออกหน้ากล้องอะนะคะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นเนื้อเดียวกันมันคือธรรมชาติของตัวเราเองเราจะไม่รู้สึกเคอะเขินอะไรนะคะ แต่ถ้าเราคิดว่าเฮ้ยการออกหน้ากล้องของเราเราต้องเราต้องขายได้อย่างเดียวมันทำให้เราคาดหวัง มันจะเป็นความคาดหวังมากกว่านะคะ เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูการออกกำลังกาย แล้วก็มีแมสนะคะทุกคนค่ะ เดี๋ยวใส่แมสให้ดูนะคะ อาร์ วาย ปีนี้ปีของเรา คนดู อืม คนเยอะมากเลยนะ อืม ไปแล้ว